อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าเป็นอาหารเสริมต้านแก่ แล้วเราเนี่ยก็ต้องมาถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วมันต้านแก่ได้จริงๆเหรอ บังเอิญผมก็ศึกษามาพอสมควรนะครับก็อยากจะบอกว่ามันต้านได้ด้วยเหตุผลนี้ นะครับคือว่าเวลาคนเราเนี่ยถ้าเกิดการเผาผลาญพลังงานในร่างกายมากๆเนี่ยมันก็จะเกิด เขาเรียกว่าอนุมูลอิสระหรือว่าเกิดขยะขึ้นมาเหมือนอย่างสมมติว่ารถยนต์เนี่ย นะครับเวลาเราวิ่งไปเนี่ยมันก็จะมีควันดำออกมาเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่คนเราเนี่ยเกิดการเผาผลาญน้ำตาลมากๆในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราแก่ ตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยทำขึ้นมาเพื่อที่มาหยุดยั้งการเผาผลาญน้ำตาล นะครับแต่ก็ยังให้เกิดพลังงานที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับถ้าอยากแก่ช้าก็ลองมาต้านแก่ด้วยกันนะครับกับ AG Amino Powder ครับ